ขอความสุขความเจริญ ในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน พระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสั่งสอนให้พวกเราทุกคน หาทางออกจากกองทุกข์ ธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ลำบากและยากมากสำหรับเราที่ไม่รู้ เราไม่รู้จะหยิบเอาตรงไหนมาเป็นข้อคิดสะกิดใจ ในการที่จะนำเราไปสู่การปฏิบัติเพื่อออกจากกองทุกข์ ผู้รู้ทางพระพุทธศาสนาท่านได้อธิบายขยายเนื้อหาอธิบายขยายเนื้อความ ตามเหตุและผลเพื่อให้ผู้ปฏิบัติตามเดินหลังตามลำดับเช่น การปฏิบัติธรรมนั้น ต้องอาศัยความอดทน การปฏิบัติธรรมนั้นต้องอาศัยความเพียร การปฏิบัติธรรมนั้นต้องอาศัยสัจจะ และการปฏิบัติธรรมนั้นต้องอาศัยศรัทธา ความอดทนเอามาประดับชีวิตในขณะที่ปฏิบัติธรรม เช่นมันเจ็บปวดบ้าง มันขี้เกียจบ้าง มันเมื่อยบ้าง มันง่วงบ้าง มันท้อถอยบ้าง ให้เราอดทนไว้ ชื่อว่าขันติบารมี ขันติบารมีที่แปลว่าความอดทน ในคำคำเดียวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านตรัสว่าบุคคลใดที่มีความอดทนประดับชีวิตบุคคลนั้นเป็นนักปราชญ์ นักปราชญ์ย่อมมีธรรมเป็นเครื่องประดับชีวิต บัณฑิต ย่อมมีความอดทนเป็นเครื่องประดับชีวิตและความอดทนนี่เองที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในการฝึกหัดปฏิบัติธรรม สรุปหัวข้อใหญ่ใจความสำคัญสำหรับญาติโยมพุทธบริษัททุกคนเช่น การทำมาหากินของพวกเราทุกคนถ้าเราขาดความอดทนแล้วเราจะทำไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นความอดทนจึงเป็นตบะอย่างยิ่ง นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายความอดทนเป็นตบะของผู้ปฏิบัติธรรม นักธุรกิจธรรมทั้งหลายความอดทนเป็นการประกาศชัยชนะคือความสำเร็จ นักปรารถนาความสงบสุขของจิตใจทั้งหลายในการเดินสู่เสาะแหเสาะแสวงหาทางออกจากทุกข์ ความอดทนจึงเป็นธรรมสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จทุกประการ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความอดทนเป็นแสงสว่างของพุทธบริษัทที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จ ประการที่สอง ความภาคเพียรหรือความพยายาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลีว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ พวกเราจะพ้นจากความทุกข์ได้เพราะความเพียร เพราะฉะนั้นความภาคเพียรจึงเป็นหลักธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่พวกเราไปไม่ได้ถึงไหน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้งานชนิดใดชนิดหนึ่งประเภทต่างๆก็ดี ถ้าเราขาดความอดทนแล้ว ขาดความเพียรแล้ว เราจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่สำคัญลำบาก ดังนั้นความเพียรจึงเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่เราจะนำชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จ ความเพียรเป็นหลักธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะนำชีวิตเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความภาคเพียรเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายคือการตรัสรู้หรือบรรลุธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเนติแบบอย่างเป็นบุคคลอันเอกของโลก พระองค์ทรงเร่งความเพียรอยู่ในถ้ำนี้ อยู่ข้างหลังหลวงพ่อนี้ จนผอมเหลือแต่หนังติดกับกระดูก สลบไปหลายครั้ง ทั้งความเพียรและความอดทนผนึกเข้ากำลัง ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จให้เกิดขึ้นในดวงหทัยของพระองค์คือการตรัสรู้ธรรม ชีวิตเรานั้นไม่ใช่เป็นของที่ได้มาง่ายๆ เป็นของที่ได้มายาก ชีวิตที่เราได้มาโดยยากนี้ ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตของเราหมดไปด้วยเปล่าประโยชน์ คนที่เสียชาติเกิดนั้นก็คือเราเอง ดังนั้นความภาคเพียรทุกสิ่งทุกอย่าง ยกตัวอย่างในความภาคเพียรในการสร้างคุณงามความดี การสร้างคุณงามความดีย่อมมีอุปสรรค ยกตัวอย่างเช่นพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มากับหลวงพ่อ หลวงพ่อเหมาเครื่องบินมาในครั้งนี้รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชีวิต เมื่อมาถึงแล้วโชคดีของญาติโยมทุกคน ไฟก็ดับตลอด ความเร่าร้อนก็มีเยอะ เป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างยิ่ง จะได้พิสูจน์ความเข้มแข็งของคน ของลูกศิษย์ทุกคน และเป็นการพิสูจน์ความเข้มแข็งของตัวเอง นอนร้อนก็ไม่พอใจ นั่งร้อนก็ไม่พอใจ กินอร่อยก็ไม่พอใจ กินไม่อร่อยก็ไม่พอใจ เหนื่อยหน่อยก็ไม่พอใจ เชิญท่านตามสบาย ท่านปรารถนาสิ่งใด ขอให้ท่านเจริญตามความปรารถนาของท่าน เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตนปรารถนาสิ่งใดทำเอาเถิด ทนปรารถนาสิ่งใดทนสร้างเอาเถิด ผลของการทำกรรมของการสร้าง ผลของการกระทำกรรมของการพูด และกรรมที่เกิดจากความนึกคิดจะเป็นสมบัติของท่านเองโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสอนให้เราทุกคนนั้น ทำจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบแล้วจิตของเราก็จะมีสติสมบูรณ์เมื่อจิตสงบแล้วสมาธิของเราก็เข้มแข็งเมื่อสติสมาธิสมบูรณ์เข้มแข็งแล้วจิตก็ต้องมีเหตุผลอย่างสมบูรณ์ เมื่อจิตมีเหตุผลสมบูรณ์แล้วเมื่อจิตตั้งมั่นในเหตุและผลสมบูรณ์แล้วเรียกว่าปัญญาปัญญาย่อมนำเราไปสู่ความสำเร็จ ธรรมข้อต่อมาอีกเรียกว่าสัจจะ สัจธรรมเป็นธรรมที่เป็นความจริงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อท่านตรัสรู้เมื่อท่านบรรลุท่านเรียกว่าบรรลุความจริงสี่ประการ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทั้งสี่ประการนี้เป็นสัจธรรม เมื่อพระองค์รู้สัจจะว่าทุกข์ ทุกข์นั้นมาจากไหน ทุกข์มาจากการเกิด ความแก่มาจากไหนมาจากการเกิด ความพลัดพรากมาจากไหนมาจากการเกิดทุกข์จึงมาจากการเกิด เมื่อเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายนี่คือกองทุกข์ใหญ่ของมนุษย์เพราะสาเหตุแห่งการเกิด ข้อที่สองสมุทัย สมุทัยนั้นแปลว่าเหตุเกิดทุกข์ เมื่อท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วเหตุเกิดทุกข์มีมากมายก่ายกองเช่นไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากผิดหวังไม่อยากเสียใจไม่อยากน้อยใจไม่อยากแค้นใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นสัจจะ เป็นความจริงที่จะต้องเกิดมีกับมนุษย์ทุกคนเป็นความจริงที่จะต้องเกิดมีกับเราทุกคนเพราะฉะนั้นเหตุเกิดทุกข์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมดา เหตุเกิดทุกข์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติ เหตุเกิดทุกข์ทั้งหมดนี้คือความจริง เหตุเกิดทุกข์นี้คือเป็นธรรมดาธรรมชาติที่เป็นสัจจะ ข้อที่สามเรียกว่านิโรธแปลว่าการดับทุกข์ พระองค์ทรงค้นพบนิโรธความดับทุกข์ทุกข์ที่จะดับได้เราต้องมีสติสมาธิปัญญา ทุกข์ที่จะดับได้เราจะต้องได้เหตุและผล ดังนั้นมรรค คือทางที่จะเดินไปสู่ความดับทุกข์นั้น จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อเราเข้าไปสู่ความดับทุกข์ได้แล้ว ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดมีกับเรานั้นทุกข์ต้องดับไป เมื่อเรามองเห็นทุกข์ชัดเจนอันเกิดจาก การเกิดก็ดีอันเกิดจากความแก่เจ็บตายก็ดีอันเกิดจากทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี เมื่อเราเห็นแจ้งด้วยปัญญาชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วเราจึงต้องสวะแสวงหาทางเรียกว่ามรรค คือทางเดินไปสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราจะกล่าวถึงมรรคมีองค์แปดก็ดีกล่าวถึงมรรคทางเดินไปสู่ความดับทุกข์ก็ดี เพื่อความเป็นสิริมงคลในการที่เราจะค้นคว้าหาธรรมะในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องหมายที่จะนำเราออกจากกองทุกข์นั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในภาคอีสานยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ดุลหลวงปู่เทศหลวงปู่ชา หลวงปู่ผู้ปฏิบัติธรรมในภาคอีสานทุกทุกองค์หลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงปู่พระคุณเจ้าสมเด็จพระญาณสังวรเจ้าประคุณสมเด็จหลายหลายองค์ในที่สุดเมื่อท่านเข้าใจถึงหลักธรรมแล้วท่านก็หันมาฝึกหัดปฏิบัติ ซึ่งการฝึกหัดปฏิบัตินั้นจึงเริ่มต้นโดยการกำหนดรู้ด้วยสติ สติแปลว่าความระลึกได้ สติแปลว่าความระลึกรู้ ระลึกได้ระลึกรู้กับอะไรอะไรก็ได้ที่มากระทบกับการได้ยิน อะไรก็ได้ที่มากระทบกับการเห็นอะไรก็ได้ที่มากระทบกับการคิด ให้เรามีสติระลึกรู้กับสิ่งนั้น แต่สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราคิดนั้นมากมายก่ายกองเหลือเกินไม่รู้จะกำหนดเอาสิ่งไหนที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดดับจับได้ง่าย พ่อแม่ครูบาอาจารย์และนักปราชญ์ทางเขาใหญ่ท่านกล่าวไว้ตลอดเวลาว่า ให้เราดูลมหายใจเข้าไป สังเกตดูลมหายใจเข้า เมื่อเราหายใจเข้าก็รู้ตามลมหายใจเข้าไป ในขณะเดียวกันเมื่อเราหายใจออกมาก็กำหนดรู้ตามลมหายใจออกมา เมื่อลมหายใจเข้าสุดลมหายใจเข้าให้เรานึกว่าพุทธ สุดลมหายใจออกให้เรานึกว่าโธ พุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกับคำบริกรรมว่าพุทโธ พุทโธนี้จึงแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้เท่านั้นที่จะหาทางออกจากทุกข์ เมื่อจิตของเราเข้าไปถึงพุทโธแล้วจิตเราจะเบิกบาน เมื่อจิตของเราเข้าไปถึงพุทโธแล้วจิตของเราจึงจะตื่น เมื่อเราเข้าไปถึงพุทโธแล้วจิตของเราจึงจะผ่องใส เมื่อจิตของเราเข้าถึงพุทโธแล้วจิตเราจึงจะ มองเห็นแสงสว่างเพื่อที่จะออกจากกองทุกข์ดังนั้น พุทโธนอกจากเป็นพระนามของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในนามของพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐสามประการมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์พระพุทธคือพระนามขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระธรรมแปลว่าคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมนั้นเป็นเครื่องหมายที่จะรักษาและปกปักคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกนรก พระธรรมนั้นแปลว่าปกปักรักษาคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว พระธรรมคำสั่งสอนนั้นเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วเราจะไม่ไปเกิดในที่ต่ำเราจะต้องไปเกิดในที่สูงดังนั้นคุณพระพุทธและคุณพระธรรมจึงเป็นหลักสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองแห่งพุทธะ ข้อสุดท้ายในนามของพระรัตนตรัยก็คือคุณพระสงฆ์ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าในพระพุทธศาสนานี้นักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ท่านแบ่งพระสงฆ์ออกเป็นสามจำพวก พระสงฆ์พวกแรก เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมแล้วเป็นพระสงฆ์ที่เข้าถึงธรรมแล้วเรียกว่าอริยสงฆ์ พระสงฆ์องค์ที่สองก็คือสมุติสงฆ์คือผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนานี้ ฝึกหัดปฏิบัติตนเองปฏิบัติตนเองไปเรื่อยๆจนจะได้เป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์จึงแปลว่าสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า มุ่งไปสู่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติที่เป็นธรรมปฏิบัติเพื่อหาทางออกจากกองทุกข์ พระสงฆ์หมู่ที่สาม คือญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ที่น้อมจิตตั้งใจปฏิบัติดีที่น้อมจิตตั้งใจปฏิบัติชอบที่น้อมจิตตั้งใจปฏิบัติตรงที่น้อมจิตตั้งใจปฏิบัติที่เป็นธรรมที่น้อมจิตตั้งใจปฏิบัติธรรมพอสมควรแก่ธรรมเรียกว่าสาวกของพุทธเจ้าดังพระบาลีที่เราสวดว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นผู้ปฏิบัติตรงปฏิบัติตรงหมายความว่านั่งตรงอย่างนี้เหรอ ปฏิบัติตรงหมายถึงนอนตรงเหรอ ปฏิบัติตรงหมายถึงว่าปฏิบัติตรงต่อธรรมคำสั่งสอนเช่น ท่านสอนให้เราตั้งสติ เราก็ตั้งสติจริงๆสอนให้ดูลมหายใจเข้าออกเราก็ดูลมหายใจเข้าออกจริงๆสอนให้เรา พยายามตั้งอกตั้งใจเอาจริงจังก็ตรงคงที่ต่อธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเรียกว่าปฏิบัติตรง ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวก ต้องเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเพื่อเอาธรรมนั้นหาทางออกจากกองทุกข์ ดังนั้นพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์แล้วก็พวกเรานักปฏิบัติธรรมทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ปรารถนาบุญกุศลและบารมีตั้งใจจะประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตั้งใจจะนอบน้อมจิตเข้าของตนเองเข้าไปสู่ขบวนการแห่งธรรม นอบน้อมจิตของตนเองไปสู่ขบวนแห่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ พวกเราที่มีความเพียรเท่านั้นที่เราจะออกจากกองทุกข์ได้จึงจะหลุดพ้นออกจากกองทุกข์ได้เพราะฉะนั้น การปฏิบัติสมาธินั่นเองเป็นมรรคที่จะเดินเข้าไปสู่ หนทางที่จะทำให้เราออกจากทุกข์ อยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่าสติ ก่อให้เกิดสมาธิ สมาธิก่อให้เกิดปัญญา ปัญญาก่อให้เกิดความเข้าใจชัด รู้ชัด ความรู้ใจ ความรู้และความเข้าใจชัด เป็นเหตุให้เรามองเห็นทางสว่าง เมื่อเรามองเห็นทางที่จะเดินไปข้างหน้าเข้าไปถึงขบวนการของจิตที่อยู่ภายในเรียกว่าญาณได้แล้ว วิมุตติหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็จะบังเกิดมีแก่พวกเราทุกคน ขอความสุขความสวัสดีความเจริญงอกงาม ในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกทุกท่านเทอญ